พระเจ้าน่ารักไหมคะพี่น้อง พระเจ้าน่ารักไหมคะ พระเจ้าน่ารักมากนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ต่างๆอาจจะไม่น่ารักกับเรา แต่พระเจ้าน่ารักกับเราเสมอ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราเป็นประชากรที่พระเจ้าทรงสร้าง และพระเจ้าทรงสร้างเราเพื่อให้เรานมัสการพระองค์เรายืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันดีไหมคะ วันนี้เป็นวันที่เราจะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันลืมความทุกข์ลืมความกังวลทุกอย่างทิ้งไปให้หมดมีแค่เรากับพระเจ้าและเราจะนมัสการพระองค์ท่ามกลางพี่น้องของเรา ฟังสิได้ยินไหมเพลงสรรเสริญภูเขาสะเทือนรวมเพลงเสียงไปทั่วฟ้าจดแผ่นน้ำสูงลงมาจนต่ำสุดเสียงเพลงไม่มีจุดจบพร้อมกังวานทั่วสวรรค์แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ของชูมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้า โห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรร รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณ รวมกันเราผูกพันจิตวิญญาณต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือนท่วงทำนองขับขานถวายใจเป็นเครื่องบูชาร้องว่าฮาเลลูยามอบทุกสิ่งแด่พระองค์แผ่นดินก้มกราบลง แผ่นดินก้มกราบลงสั่นสะท้านนมัสการจอมราชาผู้ครอบครองจักรวาลเพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าผู้ควบคุมวันเวลาพระเยโฮวาห์ ชูมือขึ้นโห่ร้องนมัสการพระเจ้า นมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่ายิ่งผู้เป็นเราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระเจ้า และยกย่องพระนามรวมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไป ทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วม เราชูมือขึ้นโห่ร้องสรรเสริญพระเจ้าอีกครั้งด้วยกัน เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้าสุดท้ายด้วยกันค่ะเราจะชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการพระเจ้า เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการเข้าเฝ้าพระเจ้าใหญ่ยิ่งผู้เป็นนิรันดร์เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงามอยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวันทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกันวันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพี่น้องตบมือสรรเสริญพระเจ้า ทุกวันเวลาเราอยากจะสรรเสริญพระเจ้าไม่มีอะไรดีกว่าการที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าอีกแล้วเอเมนไหมคะเพราะพระเจ้าสร้างเรามาเพื่อสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำเป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว เราไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ เรานมัสการพระเจ้าอีกครั้งด้วยกัน อยากให้ทุกวันเวลา เป็นการสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าที่นี่หรือที่ไหนจะสรรเสริญพระองค์ อยากให้ทุกวันเวลาเป็นการสรรเสริญพระเจ้า อยากให้ทุกการกระทำ เป็นการสรรเสริญพระองค์ฉันอยากให้ทุกๆสิ่งและอยากให้ทุกๆอย่าง ที่หายใจ จงสรรเสริญพระเจ้าเพราะไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะเพราะไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ เพราะไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้ มีสิ่งใดที่ดีกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์พระองค์สมควรรับการสรรเสริญ และไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่สุดท้ายด้วยกันเพราะไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว เพราะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้และไม่มีสิ่งใดที่เราจะอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์สมควรคู่คำสรรเสริญและไม่มีผู้ใดที่สมควรกว่านี้ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญเราจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันจะอยู่จะร้องสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมคะ ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้วเอเมน ตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันพระเจ้าที่น่ารักพระเจ้าที่แสนดีฮาเลลูยาฮาเลลูยาบอกคนข้างๆค่ะพระเจ้าแสนดี พระเจ้าแสนดี ฮาเลลูยาตบมือถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีมากที่ พี่น้องได้อยู่ที่นี่ด้วยกันเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้านะคะ อยากให้ที่ประชุมมีอิสระในการนมัสการพระเจ้า พระเจ้าสร้างเราแต่ละคน ไม่เหมือนกัน หน้าตาแตกต่างกันอายุแตกต่างกัน เรามีประสบการณ์กับพระเจ้าแตกต่างกันในชีวิตที่เราดำเนินมา พี่น้องอยากจะยืน เพื่อร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า อยากจะนั่งลงเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ไม่ว่าพี่น้องจะมีปัญหาทางสุขภาพใดๆมีความกังวลใจใดๆอยากให้พี่น้องนมัสการพระเจ้าแบบที่พี่น้องเป็น พระวจนะของพระเจ้าในฮิบรูบอกว่า สิ่งเหล่านี้จะพินาศ แต่พระองค์ทรงดำรงอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงม้วนสิ่งเหล่านี้ไว้ดุจผ้าคลุม และสิ่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระองค์ยังทรงเป็นอย่างเดิม และปีเดือนของพระองค์ไม่สิ้นสุด พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยน พระเจ้าที่โมเสสที่อับราฮัมรู้จัก คือพระเจ้าองค์เดียวกับที่เรารู้จักตอนนี้ พระองค์คงอยู่ และพระองค์จะทรงอยู่ตลอดไป อยากให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน มีเพลงเพลงหนึ่งบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปก็ตาม พระองค์จะทรงแสนดีกับเราเสมอ ฮาเลลูยา วันเวลาจะเปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอข้าพระองค์ทั้งหลายจะหวั่นไหวแต่พระองค์ยังเหมือนเดิม พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันจะเหน็บหนาว พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเรา เราอยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ท ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์สุดท้ายด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับ เพราะพระองค์แสนดี เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน อยากให้เวลานี้เป็นเวลาส่วนตัวที่พี่น้องจะได้อธิษฐานกับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ที่ไม่ว่าความเหน็บหนาว แดดที่แผดเผา พระเจ้าก็ยังคงอยู่กับเราทั้งหลายเสมอ มีความทุกข์ใดๆ ก็ไม่สามารถที่จะเทียบเทียมพระเจ้าของเรา ในความรักและความแสนดีของพระเจ้า ในทุกๆสถานการณ์เราจะวางใจในพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำพระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง ไม่ทุกวัน เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้า พระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิตหลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงขอบคุณพระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคื วัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ เอเมน ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำพระองค์จะปกป้องและดูแลเรา ในยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโล่ล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ฉุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลาเราจะเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า เราจะไม่หวั่นไหว เพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตของเรา อยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันข้าพระองค์จึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน พระองค์ตลอดทุกคืนวันรักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงในสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่พี่น้องออกเสียงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะถวายโมทนาพระคุณพระองค์ท่ามกลางประชาชาติ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ ให้ชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนาเรายกมือขึ้นเปล่งเสียงขอบคุณพระบิดา ข้าพระองค์จึงสรรเสริญพระองค์ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่ เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า สุดท้ายด้วยกันข้าจึงสรรเสริญพระองค์ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดถึงความรักพระเจ้าไม่แปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ พระบิดาเจ้าค่ะ ให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ในทุกๆวัน ให้ข้าพระองค์พยายาม ที่จะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์
พี่น้องที่รักครับเมื่อเรานมัสการพระเจ้า บทเพลงนี้บอกว่าพระองค์ เป็นพระเจ้าที่รักเราอย่างมากมายพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งจริงๆความรักของพระองค์ที่ประทานให้กับเราเป็นของใหม่ทุกวันจริงๆเหมือนน้ำค้างที่พร่ำพรมบนเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราได้รับความรักของพระองค์เท่านั้น แต่ให้เราแบ่งปันความรักนั้นไปยังคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เราเองจำเป็นจะต้องเข้าใจ พระเจ้าปรารถนาให้เราได้สรรเสริญพระองค์ด้วยชีวิตของเรา รักของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์จะต้องการให้เรารักคนอื่นเช่นเดียวกัน และขอให้ความรักออกมาจากตัวของเราเป่าร้องเรื่องของพระเจ้าด้วยความรัก ที่ออกมาจากชีวิตของเรา พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าโลกจะสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราทั้งหลายเป็นเหตุ เพราะความรักของเราเองนั้นที่มีต่อพระเจ้า จะหลั่งไหลไปยังผู้อื่นและนั่นคือการประกาศที่พระเจ้าทรงต้องการ ดังนั้นเองขอให้เราตั้งใจกับพระเจ้าชีวิตของเราจะอยู่เพื่อพระเจ้าในการแบ่งปันเพื่อคนอื่น ข้าจึงสรรเสริญ
พระองค์ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพ พระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ข้าจะ
ร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ข้าแต่พระเจ้าขอให้บทเพลงบทใหม่ที่ร้องออกมานั้นเป็นบทเพลงที่ออกมาจากชีวิตที่ใหม่สดเสมอเป็นชีวิตที่คนอื่นได้สามารถสัมผัสถึงความรักที่ออกมาจากภายในเขาทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน เชิญทักทายกับพี่น้องของเราข้างๆ